วิเคราะห์เจาะลึก เสือกทุกประเด็น แม้ไม่เห็นกับตา สี่เก้าหนึ่ง New Channel
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับผม ครับขอบพวกเราสามข่าวเหมือนเดิม
เล่าทำไม
สามข่าวเล่าทำไม
ครับผม
วันนี้มีประเด็นอะไร
แนะนำตัวก่อนไหมแนะนำตัวก่อนไหม
อ่า มาแนะนำตัวเลย
ครับผม คุณ
ไม่ต้องเอาฉายานะ
เออ
เอาชื่อจริงเลยอ่ะผมทีสี่เก้าหนึ่ง
ชื่อจริง ครับผม
นี่ครับ
ผมบุรพาเก้าสิบ
ครับผม
บุรพาเลยนะ
บุรพาเก้าสิบ
ฉายานี่มายังไงฮะบุรพาเก้าสิบเก้าอี้เราตัวเล็กไปไหมเนี่ย
ผมตัวใหญ่
เราจะได้คุยกันระดับง่ายไงสายตาไง
อ๋อ
สายตาสายตามันมองกันชัดอยู่
บุรพาเก้าสิบ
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 เทพปังจ่ายทุกวันครับผม
ที่อะไรนะ
จ่ายทุกวัน
ใจทุกวัน
จ่ายทุกวัน
เทพปังจ่ายทุกวัน
เทพปังใจทุกวัน
ครับผม
โดนนะดิ
เออก็เดี๋ยวเอาเอาเป็นว่าไอ้ฉายานี้เดี๋ยวก็ไป
ไปหากันเอาเอง
ไปไปหากันเอาเองนะครับตาม Google Facebook อะไรก็แล้วแต่
ใช่
ครับผมวันนี้เราจะมาพูดเรื่องอะไรกัน
ประเด็นข่าววันนี้ดีกว่าร้อนแรงเลยเดี๋ยวผมนั่งดีกว่าไปร้อนแรง
ประเด็น ร้อนแรง
พี่ก็ทำให้มันลำบาก
ร้อนแรง มันมีคลิป
คลิป
ลูกพี่เราอะแต่งงานแล้วอ่ารู้ยังรู้ยัง
เอาแต่งแล้วเหรอ
ออฟธนิยะ
ออฟธนิยะ
ออฟธนิยะออฟธนิยะแต่งแล้ว
แต่งแล้วเหรอ
ดังๆนะที่ไว้หนวดหล่อๆเลย
โอ้โห
ได้ข่าวว่า อาทิตย์เนี้ยยี่สิบสามนี่แต่งแล้ว
มีคุณมีนี่ไหมคุณ
มีอุ้ย
คุณมี
มีหลักฐานหรือเปล่าเนี่ยที่ออกมาพูดเนี่ย
มีเขาลงทีทรง teaser กันก็ดู
อืม
เขามีกันโอ้ยทั่วบ้านทั่วเมืองไอ้ไอ้ไอ้ทูมูฟอะออกในช่องทูมูฟอะ
YouTube
ยูทูบนะเขาดูทั่วบ้านทั่วเมืองโอ้ย
อ่า อ่า
ผมนี่นะดูสิบรอบ ดูชอบ
สิบรอบนี่คือชอบมากเหรอ
ดูไม่รู้เรื่อง ไม่รู้ใครทำ teaser นั่นแหละ
ผมว่าก็ดูไม่รู้เรื่องอย่างที่เขาบอกจริง
แต่ดูผมว่าดูไม่รู้เรื่อง
ไม่อ่ะจริงๆอาจจะดูเรื่องแต่คนตัดต่ออะไรเงี้ย
คนตัดต่อนะแต่ใครใครตัดต่อ
ไม่รู้อ่ะไอตัวที่นั่งหลังตัวดำอ่ะ
เออ
อ๋อ
เออ
ชอบมัดจุก
ไอเด็กมันมาใหม่ชอบมัดผมอ่ะ
มาใหม่
ชอบมัด
เออ
อ๋อ
ผม
ไอบ้าบอคอแตกนั่นน่ะ
อ๋อหันหันหลังนิดนึงหันหลังนิดนึง
เขาบอกว่า
ไม่หันหลังให้กล้องนิดนึง
เออ
อืม
ทำไมอ่ะฉากมีอะไรฮะ
ไม่มี
ไม่มีอะไรครับผมผมว่าพี่หล่อดี
อ๋อ อ๋อไม่มีอะไรนะ
อืม
เออ
เขาเก่งคอมด้วยนะ
เก่งคอมด้วย
แล้ว
เก่งคอมด้วย
ไอไอหน้าตาดีนั่นน่ะนะ
เออเก่ง
อ๋อ คือเปลี่ยนเป็นหน้าตาดีแล้วเหรอ
เออไอไอหน้าตาดีนั่นน่ะนะ
ไม่ไม่ไอคนเดียวกับที่มัดจุกไหม
ไม่รู้น่าจะคนเดียวกันไอพวกมันจุกหน้าตาดีหมดอ่ะ
อืม
แล้วก็วันนี้เราก็ จะมาคุยถึงเรื่องนี้นะเราจะมาคุยกันถึงเรื่องนี้ ว่าไอประเด็นจริงๆแล้วเนี่ยไอออฟธนิยะเนี่ย
ครับผม
กับคุณใหม่เนี่ยเขาเขาเขาเป็นยังไง
ครับผม อ่ะ
อ๋อมีสายเข้านะมีสายเข้ามาแล้วอ่า
สายเข้าครับผม
อ๋อรายการมาใหม่ด้วย
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
อ่ามาเล่าให้พี่ฉาฟังเหรอครับ
แฟนหนูทิ้งเลยพี่
เราใจเย็นๆก่อน
ครับพี่เขาทิ้งหนูไปเมื่อวานเนี้ยค่ะ
ใจเย็นๆใจเย็นๆเรื่องมันเกิดยังไงเรื่อง
ก็คือ
เฮ้ย
หนูก็
เฮ้ยเดี๋ยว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 
ครับ
นี่รายการข่าวไม่ใช่นะอันนี้มันขับไฟดิโอ้โหไอ้นี่ก็เอาไมค์มาซะเหมือนเลยนี่นี่นี่เห็นไหม
ชอบ
เหมือนเลยโอ้เอาออก
โอ้ อันนี้ทีมงานจัดมาให้เป็นหลักฐาน
เป็นหลักฐานเดี๋ยวผมผมบอกยอดวิวก่อน
เป็นหลักฐานชัดเจนหรือเปล่า
รูปนี้เหรอ
ไม่ใช่ อ๋อไอ้นี่นี่แหละคือที่เขาแต่งงานกันสองคนเนี่ยให้เริ่มต้นแหละ
เริ่มต้นใช่ไหมเริ่มต้นเริ่มต้นฮะท่านผู้ชมดูนะครับเดี๋ยวตัดภาพไปนะครับผม
อ๋อ
เดี๋ยวตัดภาพเดี๋ยวทีมงานเอาภาพไปดู
ทีมงานทีมงานตัดภาพไป มีรู้สึกมีภาพหนึ่งด้วยอันนี้ผมไม่รู้ว่าตั้งใจหรือเปล่าสำหรับรูปนี้
นี่แหละประเด็นหลักเลยที่เขาจับได้
อันนี้อันนี้คือจุดเริ่มต้นของเขา
ที่เขาจับได้ก็นี่แหละ
อันนี้ อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นนะครับอันนี้อันนี้คือชัดเจนนะครับท่านผู้ชม
ไม่รูปรูปนี้คือเขาคบกันแล้วหรือว่าไง
คบกันแล้วนี่คบกันแล้วนี่นี่ไม่รู้แอบคบหรือไงมีอะไรนะไอ้ปาปารัสซี่อะไรสักอย่างอ่ะเขาเนี่ย
อ๋อ อ๋อแอบถ่าย
อ๋อ
แอบถ่าย
อ๋อแอบถ่าย อ่านี่อีกรูปหนึ่งยืนยันชัดเจน
โอ้ ยืนยันชัดเจน
ชัดเจนเลยรูปนี้รูปนี้แบบชัดเจนมาก
มันต้องมี ผมว่ามันต้องมีคนถ่ายให้อ่ะไอเนี่ย
รูปนี้คือเอาผ้าเหลืองไปตัดเป็นชุดหรือเปล่า
เพิ่งบวชเพิ่งสึกเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้หมวกนี่ทำไมมันสีเหลืองด้วยเนี่ย
อ่า
อ่าเหมือนพระเพิ่งสึก
เหมือนผ้าเพิ่งสึกนะ นะ
มีคุณมีอย่างอื่นไหมภาพ
อ่ะอันนี้ตอนนี้ทีมงานทีมงานเขาปริ้นมาให้ประมาณสามสี่ใบ
รายการหรือว่าจะคัดไปที่อื่นก่อน เหรอ
สามสี่ใบ
ทำไมมันมันดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่อ่ะ มัน น้อยหรือยังไงอะไรเสียงอะไรนะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยทีมทีมงานไงนะแป๊บแป๊บแป๊บนึงนะอันนี้ขัดขัดคัดเลยป่ะ
ฟังทีมงาน ทำไมนะ คัดคัดก่อนคัดก่อนมีอะไร เสียง
เสียงเหรอ
เฮ้ยติดไวเลสอ่ะอ๋อ
อ๋อ
ติดไวเลส
ไวเลสเสีย
ติดเอาไวเลสโอ้ย
test test หนึ่งสอง
คุณเล่นไม่ติดไวเลสอ่ะ เออนี่นี่คุณติด wireless ก่อนนี่เนี่ยมี password ยัง คุณมี password ยัง
ติดไวเลส
อ่ะคุณติด wireless ก่อน
เอาเป็นว่าวัน เบรกนี้เนี่ยเราจะมาเล่าถึงประวัติของเจ้าบ่าวก่อน
อ่าเจ้าบ่าวนี่เขา
เจ้าบ่าวนี่เขาเป็นคนพื้นเพจังหวัดอะไร
อย่าล่าครับผม
ฮะ
ยะลา
อย่าล่าอย่าล่า
ยะลา
ยะลา
ยะลานี่เป็นจังหวัดหนึ่ง ทางภาคใต้
ไม่ใช่ เขาอยู่ยะลา
นั่นไง
แต่ไม่ได้อยู่จังหวัดหนึ่งของภาคใต้
เนี่ยข้อมูลมันคาดเคลื่อนกันตรงนี้
มันแค่แค่นี้
คาดเคลื่อนตรงนี้
สงสัยทีมงานจะ
เดี๋ยว
ให้ข้อมูลผมมาผิด
คุณคุณรู้มาเจ้าบ่าวเป็นคนจังหวัดอะไร
ยะลาไง
ไม่ใช่เขาอยู่ยะลา
แสดงว่าเขาอยู่ยะลาเขาเป็นคนจังหวัดยะลาไหม
เขาไม่ใช่คนจังหวัดยะลาเขาอยู่ยะลา
อ่า
นั่นไง แล้วเข้าใจตรงกัน
มี
แล้ว
ไหม
มีปัญหากับไม้นี้มาก
แล้ว
อืมเขาอยู่ไหนนะ
เขาอยู่จังหวัดยะลา
ยะลา
อยู่จังหวัดยะลา
เป็นคนจังหวัดอะไร
ไม่ คุณอย่าพูดจังหวัดดิคุณพูดยะลานี่
ยะลา
ยะลา
เห็นไหมคุณก็พูดได้เขาอยู่ยะลา
อยู่จังหวัดยะลา
เขาเขาอยู่ยะลาคุณโอ
ตอนเด็กๆนี่คือ เขาเป็นเด็กเรียบร้อยเป็นเด็กเกเรหรือว่า
โอ้ยเขาเป็นคนดี
เป็นคนดี
เขาเป็นคนดี
อืมบาก
มามาลำบากมาแล้วไม่มีที่อยู่ก็เออช่วยเหลือกัน
อ่า
ช่วยเหลือ
หายาก
มีตังค์เมื่อไหร่ก็เอามาคืน
กัน มีตังค์เมื่อไหร่ครับมาเป็นคนถือว่าเป็นคนดี
เออ
ยืมไปก่อน
ยืมไปก่อน
เขาเรียกว่ายืมเลยเหรอเรียกว่า
อ่า
เอาไปใช้ก่อน
เอาไปใช้ก่อน
อืม
เอาไปใช้ก่อนมีเมื่อไหร่
ก็เอามาคืน
อ๋อ
ถ้าไม่มี
ก็เอามาคืน
<laughs>
มีก็คืน
เหมือนที่
มีก็
เหมือนที่ว่า คุณยืมเงินผมไปสองร้อยไง
สองร้อย
ยืมไปใช่ไหม
เออแล้วคุณบอกขอผ่อนไง
อ่าใช่
สองร้อยอะนะ
เออขอผ่อนเออมีมี
สองร้อยผ่อน สองปี
สองปีนะ
ผ่อนสองปี
สองปีปี
ผ่อนสองปี
แล้วก็ถ้าเกิดผ่อนสองปีแล้วผ่อนไม่หมดก็เลิกผ่อนเลยก็สัญญาว่าทำไว้สองปีไง
เออ ทำสองปีนะ
ปีละบาทเนี่ย
ตอนนี้ ตอนนี้นี่ยอดเท่าไหร่แล้วยอด
ร้อยยี่สิบ
สองปีใช่ไหมแต่ผมไม่ผ่อนต่อแล้วนะ
สองปี อ่าอีกแปดสิบบาทอ่ะ
เอาผมไม่ผ่อนผมบอกสัญญา
อ๋อ อยู่ในสัญญาให้สองปี
สัญญาบอกว่าผ่อนสองปี
อ่า
อืม
อ่าแต่ผมผมผ่อนครบสองปีแล้วแต่ยังไม่หมด
และ อีกแปดสิบบาท อีกแปดสิบบาท
ไม่ผ่อนต่อแล้ว ไม่ผ่อนต่อแล้ว
อ๋อ เป็นการตลาดแบบใหม่
ผมไปแล้ว
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
มันเป็นการตลาดแบบใหม่นี่เป็นการทำสัญญากัน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อ๋อเดี๋ยวก่อนเจ้าสาวนี่ เป็นคนจังหวัด
เอ้ยเจ้าสาวนี่ผมรู้จักดีเลย
นี่
เป็นคนจังหวัดเพชรบุรีไง
นี่ไง นี่ไงเพชรบุรีไง
อ่า
โอ้
พันสามพันสาม
ถึง ถึงว่าล่ะเจ้าบ่าวชอบไป
เออ เออ
นะ
จังหวัดเพชรบุรีเหรอ
ไปจังหวัดเพชรบุรีนี่แหละเจ้าบ่าวเขาชอบไปจังหวัดเพชรบุรีแหละ
อ๋อจังหวัดเพชรบุรี ไอ้พันสามนี่คือเติมมันเต็มถัง
เติมน้ำมัน
อ๋อ
ขับไปถึง
ภาษานี่คือเติมน้ำมันเต็มถัง
เติมน้ำมันเต็มถัง
ไปจังหวัดเพชรบุรี
ไปกลับนี่กรุงเทพเพชรบุรี
โอ้สบายเหลือเหลือ
โอ้ย โอ้ยได้หลายรอบอ่ะ
ได้หลายรอบ
พันสามเนี่ยหมายถึงว่าน้ำมันอ่ะขับไปกับไม่ได้หลายรอบ
อ๋อ
คุณอย่าคิดมากดิไอ้ที่อะไรจังหวัดมันก็กว้างขวางอยู่
ไม่แต่
เออ
คุณรู้ไหมว่าเจ้าสาวนี่สมัยสาวๆเนี่ยนะ
ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้ไง
ก็ผมจะบอกอยู่นี่ผมจะบอก
ไม่รู้ไง
<laughs> จะบอกเจ้าสาวเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยหัวกระไดบ้านไม่เคยแห้ง
นี่ไง
ตกเย็นนี่หนุ่มๆมาเยอะแยะ
โรงเรียน ที่บ้านเลยเหรอ
โอ้โห
ใช่
ที่บ้านเลยนะพ่อแม่พ่อแม่ไม่ว่าอะไรยังไง
ที่บ้านเลย ไม่ว่า
เขาโอ้สงสัยคงจะแบบอย่างว่าเขาโครงหน้าเขามีอ่ะ
สวยสวย เออโครงหน้านี่
เฮ้ย
เออ
เหมือนอะไรนะอ่า
เบ้าเบ้าหน้าก็ดีอยู่
พิมพ์ซาซ่านะครับผม
พิมพ์ซาซ่าโอ้โห
พิมพา
พิมพ์ซาซ่านะ
ให้กล้องดูฮะพิมพ์ซาซ่าครับ
พิมพ์ซาซ่าเดี๋ยวนะมีภาพชัดๆไหม อ่านี่พิมพ์ซาซ่านะครับผม พิมพ์ซาซ่าเดี๋ยว
ตกเย็นเนี่ยนะ
ช่างภาพ
หกเจ็ดคนมานั่งรอหน้าบ้านเลย
ทีมงานซูมด้วยนะ อืม
ตามมาจีบเพราะว่าเขาเนี่ยหน้าตาดีใช่ไหมเพราะตรงนี้ก็ดูผมดูออกอยู่
เปล่า บ้านเขาเนี่ยเปิดร้านตัดผม เด็กผู้ชายเด็กนักเรียนไง
มาเต็ม
มันถึงไงตัดหัวเกรียน
เฮ้ย
คุณจะบอกทำไมเนี่ย
หัวเกรียนเข้ามาเลย อ่ะ
อ่ามาใน
วันนี้เรากลับมากันในเบรกต่อมานะครับคือหลังจากที่เรารู้แล้วว่า
เดี๋ยวไฟแดงอ่ะ เบรกทำไม
ผมว่าผมจะเข้าที่ประชุมกับทางบริษัทจริงๆนะ
ไป ไม่ว่าไฟแดงหรือเปล่าถึงเบรกเนี่ย
ครับนายครับ ครับอะไรนะฮะไอตัวขวานี่เอาออกไปเลย
โอ้เดี๋ยวปลดผมออกจากรายการไม่ได้นะคุณ
ทำไมอ่ะ
ไม่มีคนเก็บกล้อง
อ๋อ
ไม่มีคนแบกกล้องกลับ
ได้ครับ ได้ครับได้ครับ
อ่าโอเค
บอกให้โอกาสอีกครั้งเดียว
อ่าโอกาสครั้งหนึ่งครั้งหนึ่ง
อ๋อโอเคเดี๋ยว
โอกาสอีกครั้งนึง
คืออาจจะกลับมายิ่งใหญ่ได้เหมือนเดิม
ใช่
ยังมีโอกาสอยู่
ไม่คือ ถ้าให้โอกาสพูดเทปเนี้ยอีกเทปเดียว
อ๋อ ครั้งหนึ่ง
เอาแล้วรับเงินสามร้อยแล้วไม่ต้องมาทำงาน
อ่า
ถูกต้อง
มึงไปซะ
เขาไม่ได้ไล่คุณออกนะ
เขาให้เงินคุณสามร้อยบาท
แล้วแล้วผมโดนไล่ออกใช่ไหม
เออ ไม่ใช่เนี่ยคุณเข้าใจผิดไง
ไม่ใช่ ให้เงินสามร้อย
ใช่ใช่ถูกต้อง
แล้วก็กลับบ้านไปนอนพัก
อ่า
คือไม่ต้องมาทำงาน
เขาเรียกว่าพักผ่อนไงเขาเรียกว่าพักผ่อน
ใช่ไม่ต้องมาทำงานพักผ่อน
แต่ไม่ได้ไล่ออก
ไม่ได้หลอกไม่ได้หลอก
ไม่ได้ไล่ออก
แล้วผมกลับมาทำงานไหม
ไม่ต้องนะไม่ต้องนะ
ไม่ต้องไงไม่ต้องแล้ว
ผมไม่ต้องกลับมาทำงาน
ใช่เนี่ยมันเป็นปัญหาใหญ่ของรัฐบาลนะที่เขาไม่เข้าใจถูกต้อง
แต่ผมก็รับเงินสามร้อย
การสื่อสารเนี่ย
แต่ผมไม่ได้โดนไล่ออกนะ
เออไม่ได้โดนไล่ออก
โอเคผมจะได้สบายใจ
อ่า
นั่นแหละ
นั่นแหละ
โอเคต่อมาเรื่องมีคำมีพรีเวดดิ้งด้วยนะฮะ
เขามีถ่ายพรีเวดดิ้งกันแล้วไง
เออ
รูปที่ออกมานี่คือแบบ เราก็รู้ๆกันอยู่เจ้าบ่าวพี่เก๊ก
เออ
เจ้าสาวก็มั่นมากอ่ะ
เอาไว้ไอ้ ไอ้เนี่ยเพื่อนๆก็เรียกไอ้หนวด
รบกวนรบกวนรบกวนดูหน่อย อ่าทีมงานตัดต่อภาพให้ชัดๆนะฮะชัดๆครับชัดไปครับชัดชัดเลย
เดี๋ยว
ชัดเลยบัง
สตูนี่มันมีกล้องตัวเดียวไงเนี่ยสตูเนี่ยฮะ
ซูมระบบซูมไง
เอาระบบเดินซูม
เดินซูม
แมนนวล
manual ครับผมเราไม่ใช้อะไรไอ้พวกเทคโนโลยีอะไร
นี่กล้องสี่ห้าหกสิบตัวไม่ไม่ใช้เดี๋ยว
มันเสีย
มันเสีย
อืม
ครับผม
คือเมื่อก่อนเนี่ยสมัยตอนที่เขาเปิดใหม่ๆเนี่ยผมเคยเห็น ชุดกล้องเนี่ยนะประมาณสัก สิบสองตัวได้
อืมแล้ว
ผ่านมาสามปีเนี่ยประกอบแล้วใช้ได้ตัวเดียว
นะเมื่อก่อนสมัยก่อนเนี่ยอ่าทางสตูนี่ลูกค้ายังไม่ค่อยได้เยอะมากนะที่เรามามาใช้บริการที่สี่เก้าหนึ่งใช่ไหมฮะแต่พอมีมีอันนี้ช่างภาพมืออาชีพสองท่านเข้ามาปุ๊บ
ใช่ อ๋อ
รู้เลยเนี่ย
งานเขาดีเลยนะ
งานดีมาก
รู้เลยอ่ะรู้เลยอ่ะ
งานดีมากคือ
งาน
ไอ
ผ่าน
ละเอียด
อิสระถ่ายภาพนั่นเหรอ
ใช่
ใช่
นี่ขายกันตรงนี้เลยเหรอ นี่โปรโมทกันตรงนี้เลยเหรอ
งานเขาดีงานเขาดีอ่ะเดี๋ยวดูให้ดูอีกทีงานเขาดี
งานเขาดี อ่างานเขาดี
อ๋อ
คุณต้อง
อ่า
เนี่ยเดี๋ยวเขาดูนะเดี๋ยวเขาดูนะมันจะมีไอ้แฟนเพจขึ้นมาข้างล่างฟึดฟึดฟึดหน้าจอเขาดูนะเดี๋ยวคนตัดมันต้องใส่อยู่แล้วเขาดูกูเชื่อ
เข้าใจคุณต้องเข้าใจ
ไอ้คนตัดมันใส่อยู่แล้ว
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฝากด้วยฝากด้วยวิ่งวิ่งอย่างนี้เลยวิ่ง
อ่า
วิ่งเดี๋ยว
ซ้ายขวาซ้ายขวา
วิ่ง
เพื่อ
หน้าหลัง
ซ้ายขวา
เพื่อมีคนสนใจ
บนบนล่างล่างซ้ายขวาซ้ายขวา
select start
ตีเหล็กสตาร์ทถูกต้อง
เฮ้ยนั่นมันคนท่า
ก็เรียกอะไรนะผมใฝ่ฝันมานานนะอยากมีเจ้าสาวที่อยู่เพชรบุรีบ้าง
อ๋อคือ
คุณจะคุณจะขัดอะไร
แสดงว่าทุกวันนี้ไม่ใช่
คนคนเพชรนี่คือจิตใจดี
ใช่ถูกต้องคนเพชรบุรีนะอันนี้คือผมประสบกับตัวเองมา
อ่า อืม
คือมีมีมีงานหนึ่งอันนี้ขออนุญาตนอกนอกเรื่องมีงานหนึ่งเจ้านายพาผมไป
นอกอ่า อ่าอ่า
จังหวัดเพชรบุรีโอ้โห
อ่า
สาวๆสวยๆทั้งนั้นเลย
สาวสาวสวยๆคนเพชรหน้าตาดี
ใช่
คนเพชรหน้าตาดีคนเพชรหน้าตาดี
ใช่คนเพชรหน้าตาดี
ครับ
หน้าตาดี
อันนี้ก็ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนี่ผมจะทำทริปไปเพชรบุรีแล้วเดี๋ยวมาให้ท่านผู้ชมได้รับชม
โอ้ยินดียินดียินดี
นะอืม
จังหวัดเพชรบุรีใช่ไหม
จังหวัดเพชรบุรีครับผม
พันสาม
เต็มถัง
น้ำมันเต็มถัง
ไปกลับได้สบาย
ได้หลายรอบ
อ่า
ตกตกลงนี่คือจังหวัดเพชรบุรีนะ
ขับรถไปได้หลายรอบ
เออ
อืม
เพราะน้ำมันเต็มถัง
ครับผม
สบายใจได้อ๋อ
อ่าเขาพาเขาเขาเรียกพาไปแนะนำจังหวัดดีกว่าเขามีมีญาติเป็นผู้ว่าการอำเภอที่นั่น
ในจังหวัด อืม
เนี่ยเป็นผู้ว่า
ใช่ใช่
แล้วเป็นผู้ว่า
อืม
อืม
ชอบว่า
ว่าอะไร
ก็ชอบว่าผู้ว่า
เหมือนนายจะโทรมา อ๋อผมดูผิดผมดูผิด
ก็เดี๋ยวถามก่อนผมรับเงินที่ใคร สามร้อยผมรับเงินที่ใครก่อน
เออ
ก็เดี๋ยวเสร็จเอาเป็นว่าวันนี้เราไม่มีสาระอะไรกันเลยนะแต่ยังไงซะ
ครับผม ก็ฝากไว้ด้วยละกันฝากไว้ด้วยคู่นี้นะครับผม
ฝากไว้ด้วยนี่ อิสระรับถ่ายภาพนะ
ไม่ใช่เฮ้ยโปรโมทงานแต่งเขาให้คุณโอ้ย
อ๋อ งานแต่งของเขาเช้าวันที่ยี่สิบสาม
ครับผม อ่า
ยี่สิบสามนี่ตรงกับวันอาทิตย์
ไปเช้า
ใช่เริ่มต้นเจ็ดโมง
เริ่มต้นเจ็ดโมง
ถ้าไปบ่าย
ถ้าไปบ่าย
บ่ายบ่าย
งานเสร็จแล้ว
งานเสร็จแล้วฮะ
คืองานเขาจะเริ่มตั้งแต่
เจ็ดโมง
เออเดี๋ยววันนี้คุณแม่ลีน่าก็จะมาอวยพร ได้ข่าวคุณแม่ลีน่าจะมาอวยพรให้กับคู่บ่าวสาว
อะไร
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ก็กลับมาพบกับอีฉันอีกแล้วนะคะลีน่า ลีน่าจังงังงวย ก็ยังไงซะไอเนี่ยงานแต่งงานเติงอะไรก็ไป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 กันนะไอหนวดเนี่ยเนี่ยไอหนวดอะ มันเป็นคนดี อ่ามันเป็นคนดีมันเป็นคนดีนะทีมงานว่าไงเป็นคนดีใช่ไหมอ่านั่นใช่ถูกต้องมือใครวะ เอาเป็นว่า ยังไงซะไมโครโฟนก็ยี่ห้อดีก็ฝากเขาด้วย เพิ่มไฟหน่อยดิเพิ่มไฟหน่อยหน้าคุณแม่มืดนะ
สักครู่ครับผม
อ่า เพิ่มไฟนิดนึง
เพิ่มเพิ่มแล้วครับ
มีไฟแช็ก
เพิ่มแล้วครับคุณแม่
มีไฟแช็กไปเพิ่มไฟปุ๊บ
ได้แล้วครับ
อ่าโอเคมาเอาอีกทีอีกที ไปท้างานแต่งเขาก็ขอให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ย แข็งแรงนะเจ็บจน ป่วย เอ่อไม่มีตังค์ รถไม่มีบ้านไม่มีมีหนี้สิน พวกนี้อย่าไปเอา
อ่าโอ้คุณแม่อย่าเว้นวรรคนาน
อ่าพวกนี้อย่าไปเอา นะ ส่วนไอไอไอสองตัวที่เดินวนไปวนมานี่เดี๋ยวคุณแม่บอกว่าสามร้อยเดี๋ยวไปรับตังค์นะ
ครับผม
ใครไปไม่ถูกถ้าใครไปถูกก็ ก็ไปนะไปไม่ถูกเดี๋ยวมีแผนที่ ไปดูได้ไออิสระรับถ่ายภาพเลยก็ไปดูนะ เออ คุณแม่อยากจะพูดอะไรอีกนิดนึง ก็ฝากถึงเจ้าบ่าวเจ้าสาว รักกันนานๆนะไอ้มุกออดอ้อนกอดหน่อยกอดหน่อยอย่าเล่นเยอะ คือบางบางทีมันก็น่ารัก บางทีมันก็ ก็น่ารัก
มันเป็นอะไรใจเลยวะ
เอาเป็นว่าคุณแม่ลาก่อนนะอย่าลืมอิสระรับถ่ายภาพ เป็นเขาเรียกว่าเป็น เขาเรียกอะไรนะเป็น ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ ไอ้พวกนี้งานมันเยอะ แต่จ้างหน่อยมีแต่งานฟรี นะ สวัสดีค่ะ
เรื่องจริงมีน้อย เน้นข่าวโคมลอย ขาดทุกสาระความบันเทิง สี่เก้าหนึ่ง News Channel